นี้เราจะมาค้นพบค้นหาประวัติศาสตร์พระที่แตกกุ บริเวณวังจันทร์วิหารทองนะครับ กับอาจารย์ไพฑูรย์ศรีหาอัมภัย
สี่ ไทย
เจ้าของศูนย์เอ่ออะไรนะ
หอศิลป์ชินราช
เจ้าของหอศิลป์ชินราชนะครับ
บ้านทอง
บ้านทองอำเภอ
วังทอง
อำเภอวันทองจังหวัด
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะครับ ว่าตรงนี้ที่เรานั่งนี่คืออะไรครับอาจารย์
ตรงนี้คือ เขาเรียกว่า อุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นพระราชวังจันทร์และมีโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมหรือพอพอ
ครับ
และบริเวณนี้จะเป็น เดิมเก่าก็คือมีข้าราชการทุกหน่วยงาน นะครับก็จะมาสร้างบ้านพักให้บริเวณนี้ ตรงนี้ก็เป็น
ส่วนของบ้านพักข้าราชการ
ครับส่วนนี้อันนู้น
ที่รื้อไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผม
ครับ โน้นสำนักงานป่าไม้จังหวัด
ที่อยู่เป็นศาลาสีขาวน่ะเป็นป่าไม้จังหวัดนะครับ
ครับ ก็เลยยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์ของอุทยาน
ครับผม
และบ้านพักข้าราชการต้องรื้อออกหมด
เคยปลูกคล่อมทับตรงนี้เลย
ครับทับทับนี่เลยพระอันนี้ก็ไม่เหลือละซากเซิกเหลือแต่อิฐ
ครับผม
มีเจดีย์ใหญ่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนั้นเจดีย์ใหญ่นั่นใหญ่มาก
ไม่
เป็นสำนักงานที่ดิน
ในเจดีย์ข้างๆหรือบนเจดีย์
หน้าหน้าฝากโน้นจะเป็นที่ดินด้านใต้ที่ดินก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกปัจจุบันเลยครับ
ครับผม
เป็นสถานที่ราชการทั้งนั้นแต่ว่าด้านตะวันตกนู้นก็กลายเป็นอะไรล่ะ มีหน่วยงานของ ผู้ไร้ที่พึ่งพม
มาตั้งอยู่ในนี้
ครับ
ในอดีต
ในอดีตมีเจดีย์เมื่อก่อนผมเป็นเด็กผมวิ่งเข้าไปจะเป็นซากเจดีย์และคนพวกนี้ไร้ที่พึ่งส่วนมากก็จะเป็นปัญหาทางสติปัญญาเนาะสมอง
ครับ ครับ
เขาก็ถูกขังไว้ในนี้
ครับ
แล้วก็ขุดเป็นโพรงเข้าไปในใต้เจดีย์
ครับ
มีพระบูชาเยอะแยะ
แต่กุจากที่นี่
ครับ แต่มันมันแตกไม่ได้เรียกว่าแตกไม่ได้เพราะข้าราชการเขาอยู่ในนั้นเขาก็ไม่เอาออก
ครับ
แต่ว่าเราเข้าไปเราเคยเห็นแต่พระเล็กพระน้อยนี่ออกแน่
ครับ ตรงตรงนี้ค้นพบพระอะไรไหมอาจารย์ตรงนี้ตรงจุดที่เรานั่งเนี่ย
ครับมีพระบูชายุคสุโขทัยเลย
ตรงนี้นะ
เพราะอันนี้สร้าง ถ้าตามเล่าขานไม่ตามประวัติศาสตร์ที่ผมได้ยินมานะถ้าเราเอาประวัติศาสตร์ก็
ครับ
อาจจะมีอย่างไงก็ไม่ทราบนะแต่ผมก็อยู่เลยนี่ไปประมาณ ห้าร้อยเมตร
ครับ
บ้านที่โตมา คราวนี้ตรงเนี้ยเขาสันนิษฐานว่าจะสร้าง ก่อนวัด
ใหญ่
วัดใหญ่
ครับผม
มีอรรถรสพร้อมกันนะเหมือนกันเลยแต่องค์นี้จะเล็กกว่าอรรถรส
ครับผม ครับ
ก็มีใบเสมาอยู่ใบเสมาอันนี้ที่ว่าเราเคยออกคลิปว่าหลงกันไป
มีตรงตรงนี้พบพระชินราชใบเสมา
ครับใบเสมาที่ว่าส่วนกลางเขาเล่นกันแล้วหลงกันไปใช้ พิมพ์นั้นนะ
ครับ
ทั้งที่ของเราตั้งว่าพระกุนอกวัดไง
อ่า
<laughs> มีคนถามมาตอนนี้นะผู้ติดตามเราบอกอาจารย์ทำไมสับสนอย่างนี้ก็บอก
ครับ
เขาหลงกันมานานแล้วเราก็เป็นแค่ตัวเล็กๆแล้วก็พูดไม่ได้
ครับ
เขาเสียงดังกว่า
ตรงนี้เราพบอะไรบ้างครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะพระอะไรพระบูชา
พระบูชาสมัย
สุโขทัย
ยุคสุโขทัยทั้งหมดเลยทั้งเนื้อสำริดเนื้อ
กับ
ปูน นะครับ เขาก็เลยขอยึดคืน
เท่าเท่าเท่า เท่าที่ทราบนี้องค์ใหญ่สุดขนาดไหน
องค์ใหญ่ก็พระประธานโบสถ์
ฝังอยู่ใต้ดิน
ครับมีอยู่ทางนู้นเขาเรียกศรีสุคตผมไปเห็นละ
ครับผม
ขนาดพระประธานโบสถ์แล้วมีเจดีย์มีอะไรอยู่
เป็นเนื้ออะไรอาจารย์
เป็นเนื้อสำริดทองเหลืองนั่น
เป็นเนื้อสำริดนะครับ
ส่วนใหญ่เลย
คือส่วนใหญ่นะครับที่แล้วไม่ได้ขุดเจอหลายองค์เดียวนะครับบานตะไทย
เยอะมากแต่ว่าคราวนี้จะด้วยเหตุว่าตอนนั้น
เขายังควบคุมไม่ถึง
หน่วยงาน ก็มันเป็นสถานที่ราชการนะ
ครับ
เขาเขามีล้อมรั้วรั้วรอบขอบชิด
ครับ
กรมศิลป์นี่ก็ผมก็ยังไม่รู้จักเลยนะสมัยนั้นนะตอนเด็กๆนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นเขาเข้าไปแบบไหนเข้าไปดูแลแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดี
ครับ
เขาก็มีแม่แดวออกไปอ่ะ
ครับ
เพราะองค์ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวเราที่นั่ง
ตอนนี้อยู่ไหน
ก็ไม่ทราบแล้ว
ตอนนี้หายไปไหนหรือแสดงอยู่ที่ไหนไม่ทราบนะครับ
พอนานมาแล้วอ่ะ
เป็นหลายสิบปี
โอ้ตั้งแต่ผมอายุเก้าขวบสิบขวบ
ต้องห้าสิบปีก่อนนะครับ
<laughs> ไหนเนี่ย
ตรงนี้รกร้างไปหมด
ไม่ลก
ไม่รกนะครับ
ในนี้ก็แถวนี้จะเป็นอะไรบ้านพักครูหมดเลยเนี่ย
ครับ
บ้านพักครู นะฝากนู้นก็เป็นสนามบาสสนามฟุตบอลแล้วก็อาคารเรียนที่อยู่ตรงนี้
อาจารย์ตอนที่ให้ย้ายโรงเรียนไปมีกระแสต่อต้านไหม
ก็มีอยู่ส่วนน้อย
ครับ
ครับแต่ว่าด้วยเหตุว่า
เหตุผล
อุทยานจะสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จริงจะเอาต่ออีกนะ
อ่า
บ้านแม่น้าผมก็จะโดนนั่นแหละ
คือเป็นเป็นเป็นพื้นที่เหรอ
จะยึดไปถึงนู่นเลย
ถึงไหนว่าว่าว่า
ถึงถนน
วังนี้ใหญ่ขนาดไหนครับ
โอ้โห
กินเนื้อที่ถึงสองสามร้อยไร่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้า วันหน้าจะเอาแผนที่อันนี้วันวันนี้อธิบายคร่าวๆอ่าอ่าแผนผังที่
แผน ทางอากาศ ครับผม
เราไปเห็นลำพูนเนี่ย
ครับ
ที่พระอาจารย์เหมือนกันเลยคล้ายกัน
ครับ
เดี๋ยววันหน้าจะเอาแสดงแล้วก็ตรงนี้มาเล่าคร่าวๆก่อนนะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงนี้
ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบริเวณนะครับว่าบริเวณโดยรอบของ ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปอัฐพระอัฐรสเหมือนกัน
พระอัฏฐารส
เหมือนกับฝั่ง
ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้น
เหมือนฝั่งฝั่งวัดใหญ่ก็มีพระอัฏฐารสนะครับฝั่งนี้ก็มีพระอัฏฐารสนะครับ
ครับ องค์นี้จะเล็กกว่าแล้วก็มีนางพญา
ครับ วังวังจันทร์นี่คือบริเวณที่โรงเรียนเก่า
เป็น ขัดฝากตรงนั้น
วังจันทร์คือบริเวณตอนที่เขาขุดเขาเขาขุดย้ายโรงเรียนเจอพระมา
วันจันทร์ ไม่เจอนะ
ไม่เจอแล้ว
ครับเป็นซากพวกอาวุธอะไรต่างๆพวกนั้น
อาจจะอาจเจอพวกนั้น ไม่เจอพระบริเวณนั้นครับ
ข้าวของเครื่องใช้ ครับมีอยู่
ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปโดยรอบนะครับ เดินเดินโดยรอบอ่าเดี๋ยวให้ช่างภาพนำนำไปอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไม่อ่ะอาจารย์ทางนี้ เดี๋ยวเราจะเดินโดยโดยรอบพระอัฏฐารสนะครับ อาจารย์ทางนี้ครับ
บนนี้ก็มีนางพญา
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แป๊บหนึ่งอาจารย์แป๊บหนึ่ง
มีขุดพบพระนางพญาเป็น พระนางพญาของ ยุคสุโขทัย นะครับตรงนี้ เพราะว่า ก็คิดว่าในการสร้างพระนางพญานี่ทำไมสุโขทัยจึงมีพระนางพญา นะครับ
พระองค์นี้บูรณะคืนภายหลังทั้งหมดทั้งองค์
ครับครับไม่เหลือเลย
แต่ก่อนนู้นเหลือแค่ฐานเฉยๆอาจารย์เสาเนี่ย
เหลือแต่ฐาน เสาก็เอามา สร้างใหม่ฮะมีแต่ มีอยู่ไม่กี่ต้นอ่ะ
เสาที่เห็นนี่นี่คือบางต้นก็เก่านะครับบางต้นคือบูรณะขึ้นใหม่
ครับครับ
ให้คงเดิมสภาพเดิมนะครับ
ครับ
อาจารย์วังนี้โดนเผาไหม
น่าจะหมดนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่สงครามสงครามไทยกับพม่าครั้งที่สองอ่ะ
ครับ
ที่นี่ก็ไม่ไม่สมบูรณ์แล้วล่ะ เขาก็ไม่มาไม่มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินไป
ครับก็ย้ายไปอยู่ทางอยุธยาแล้ว
ครับ
สมัยสมเด็จพระนเรศวรนั่นนะรุ่งเรืองมาก แต่วัดนี้เขาสร้างก่อนนะ สร้างก่อน สมัยอยุธยานะเป็น วัดที่สร้างในสมัยสุโขทัยเลย
ครับ
ตามตำนานเล่าขานกันมาผมไม่พูดตามประวัติศาสตร์นะฮะประวัติศาสตร์ว่าวัดนี้จะสร้างก่อน
ก็ถ้า ถ้าประวัติศาสตร์นะครับไปอ่านเอาใน Google หรืออะไรที่อื่นนะครับ
ครับ
นี่เป็นตตามตำนานนะครับ
เขาเล่าว่านี้สร้างก่อน
เป็น
แต่ในประวัติศาสตร์ก็ สร้างยุคเดียวกัน
ครับผม
แต่จากการสังเกตพระนั้น คนละยุคกัน
นี่นะครับพระพระอัฏฐารสเหรอ
ครับพระอัฏฐารสของวิหารทอง
พระอัฏฐารสตรงนี้เจอพระวิหารทอง พระอ่ะ
ชื่อวัดวิหารทอง วัดวิหารทองมีพระอัฏฐารส
อ่าอ่ากรุวิหารทองนี่คือกรุอะไรครับ
องค์
กรุนี้แหละ
ครับกุนี้แหละจะพบบนเจดีย์นู่น
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ
ครับ
สถานที่พบพระกรุวิหารทองนะครับ อันนี้หน่วยงานราชการก็ตั้งอยู่บนที่นี้นะครับแต่เผอิญสร้างลงทุนไปเยอะนะครับ
ต้องย้ายย้ายออกหมดเป็น
อันนี้ต้องย้ายไหม
สำนักงานที่ดิน บริเวณนี้ก็คือบ้านพักข้าราชการของอะไรชลประทานของอะไรจะมารวมกันอยู่เนี่ย
ครับผม
ก็มาสร้างอยู่เพื่อนเพื่อนก็มาอยู่กันตรงเนี้ยที่เป็นผอมั่งอะไรมั่ง มาอยู่ กำลังจะเกษียณพอดี ต้องออกไปเช่าที่กันอยู่เช่าบ้านกันอยู่ข้างนอก เขาก็รื้อฟื้นขึ้นมามีวิหารใหญ่โตมากครับพอกัน
อันนี้แต่อันนี้อะไรอาจารย์
ฮะอันนี้เป็น
อันนี้ตรงซ้ายทางทางซ้ายมือ
เป็น
ทางซ้ายมืออาจารย์ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือนี่คือ โบสถ์วิหารเก่า นะครับวิหารเก่าของวัดวิหารทอง
ครับผม
คาดว่าน่าจะมีพระนอนพระนั่งนะครับอันนี้เป็นพระยืน เป็นสำนักงานที่ดินเก่าครับตรงนี้ ย้ายไปอยู่ฟากโน้นไปละ
ครับผม
เนี่ยเป็นฐาน ฐาน
เดี๋ยวหยุดหยุดนิดนึงหยุดนิด
สถูป ฐานสถูปของ ยุคสุโขทัย เป็นสถูปทรงข้าวบิน นะครับอยากจะให้ผู้ที่มาเที่ยววัดใหญ่ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับมาได้มาชมพระอัฏฐารสอีกองค์นึง นะครับยุคเดียวกันครับ
ยกเดียวอันนี้บูรณะขึ้นภายหลังนะครับ
ครับ
แต่ก่อนไม่ไม่ไม่
ไม่มีเลยเหลือแต่ซาก
เหลือแต่ซากครับ
ครับ ปกคลุมไปด้วยอะไรล่ะ โรงรถมั่ง ที่เก็บของ
อันนี้อันนี้อะไรอาจารย์เจดีย์สถูปเจดีย์
ครับอันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่า ไม่ใช่พระปางนะฮะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินในสมัยสุโขทัยเลย
ครับผม
ยังเหลืออีกสองที่ที่คล้ายกันนะ
อาจารย์แต่ก่อนนู้นยังสมบูรณ์เท่านี้ไหม
ก็อย่างนี้ครับเขาจะขึ้นไป ขึ้นไปทำพิธีกันอยู่ตลอดนะบนเนี้ย
ข้างบนนี้ขึ้นได้
ขึ้นได้ แล้วขึ้นไปบนจะเห็นว่ามีข้าวของอะไรที่เขามาบวงสรวงอะไรอยู่ตลอด
ครับ
เต็มหมดอ่ะ เมื่อก่อนเป็น หน่วยราชการเข้ากันไม่ได้
ครับ
เพราะก็มีอยู่เวรยามแต่ตอนท้ายนี้เขาขึ้นได้ ตอนนี้ก็สุดท้ายนี่รู้สึกว่า จะมีหน่วยงานเขาคงจะไม่ให้ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอันนี้เป็นวิหารพระนอนนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่แน่ใจเพราะไม่มีตัวตนอยู่แล้ว
ไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับ
ครับเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะเดินดูให้รอบนิดนึงนะครับ
น่ามาทัศนศึกษาน่ามา หาหาความรู้
ครับ
น่าจะเป็นการสร้างพร้อมกันหรือสร้างก่อน วัด พระศรีรัตนมหาธาตุของเราแต่ผมสันนิษฐานผมว่าจากตำราที่
ครับ
ไม่ใช่ตำราจากการเล่าเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าสร้างก่อนวัดใหญ่
ครับผม
แต่พุทธศิลป์คล้ายกัน หรือว่าศิลปะ วัตถุอะไรคล้ายกัน
อ๋อเสาคือเสาส่วนนี้บูรณะขึ้นใหม่
ครับ แต่
แต่แต่เมื่อห้าสิบ
ทางทางโคนโคนยังมีอยู่มีเป็นบางต้นนะ
บริเวณ อันนี้บางต้นยังมีอยู่นะ
ครับบางต้นนี่น่าจะมีของจริงอยู่
ครับ จะ
บางต้น
ไม่ใช่พระนอนในตรงนี้มีฐาน
อ่าน่าจะเป็นพระบูชาใหญ่นะ
มีเป็นน่าจะเป็นพระบูชาขนาดใหญ่นะ
ครับแต่ว่าพระอัฏฐารสนั่นเป็น ทองเหลืองนะ
ครับ
เป็นทองเหลือง
ก่อนหน้านี้เป็นทองเหลือง
ครับ
เอ้ย องค์ไหนที่ถูกย้ายไปกรุงเทพ
นี่แหละ
ฮะ
นี่แหละ
องค์นี้นะครับพระอาถารสตรงนี้นะครับที่ถูกย้ายไปวัด วัดอะไรนะ วัดภูเขาทอง
อืม
ตรงนี้นะครับที่ย้ายไปอยู่วัดภูเขาทอง
นี่แหละ
เหตุผลที่ย้ายนะครับเขากลัวที่นี่เสียเมืองอีก
น่าจะ
นี่นะครับเหตุผลที่ย้ายนะครับ
วัดใหญ่ของเราเป็นปูนแต่ที่นี่เป็นสำริดทองเหลืององค์ใหญ่ประมาณเนี้ยเล็กกว่าโน่นฝากโน่นนิดนึง
อ๋อ อันนี้ครับที่ถูกชะลอไปกรุงเทพตรงจุดนี้
นี่แหละนี่แหละ
ครับผมพระพุทธิราชเกือบไปเหมือนกันนะครับ
แต่องค์นี้ก็ไม่ทราบนะยังไม่ทราบประวัติ
องค์นี้อาจจะถลุกชยอไปไหนนะครับ
อาจจะไปกับพม่าก็ไม่รู้
เพราะ อาจ เอ้ยพม่าเขาไม่ เขาไม่เขารักพุทธศาสนา
เขาจะเอาทองอย่างเดียว
ไม่เอาพระเขาไม่เอาพระ
อ่าไม่เอาพระแต่เอาทองไง
ถ้าพระขนาดใหญ่เขาสร้างเอาเอง
อืมอืมใช่
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้านหน้านิดนึงครับ
อันนี้น่าจะของจริง
อันนี้อันนี้เสานี้น่าจะเป็นของจริง
ครับเมื่อเด็กๆจำได้มีขนาดเนี้ย
ครับผม อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยจะไปอยู่ข้างหลัง วางกล้องตั้งตั้งขากล้อง
อืม
อันนี้ตรงตรงนี้นะครับเป็น เป็นวิหารอีกวิหารหนึ่ง
อีกวิหารหนึ่ง
นะครับเสาบางต้นยังอยู่นะครับ
ครับยังอยู่ครบ
ขาวยังบางต้นยังอยู่ครบนะครับ
แต่พระประธานองค์นี้ก็ไม่ทราบ
หมวยหมวยมาถ่ายรูป
สำนักงานโน้นเป็นสำนักงานสหกรณ์ ครูจังหวัดพิษณุโลก
ตอนนี้ถูกถูกย้ายเหมือนกัน
โดย ถูกยึดหมด
ไม่ถูกยึดนะครับขอ
ขอคืน
เขา ขอขอคืนนะครับ
ขอสถานที่คืนเพราะว่าที่นี่ไม่มีเอกสิทธิ์
ไม่มีเอกสิทธิ์นะครับ
ครับไม่มีเอกสิทธิ์ไม่มีอะไรละหลักฐานเอกสาร ว่าเป็นการครอบครอง
การครอบ เป็น คือตรงนี้เป็นที่ส่วนราชการอยู่แล้ว
ครับ แต่ก็ยังไม่มีใครมีแต่กล่าวกล่าวอ้างเฉยๆก็มาบุกรุกเข้ามาอยู่กันเยอะมาก
ครับผม
สุดท้ายก็ต้องยินยอมกับ
กรมศิลปากร
กรมศิลป์ที่จะมาพัฒนาบูรณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง
ครับผมอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆต้องตนย้ายเหมือนกันแต่เป็นสร้าง
ครับครับ
อันนี้เป็นอะไรตอนนี้
ตอนแรกจะย้ายไปอยู่โน่น
อ่า
เกือบถึงวังทองอีกสิบอีกอีกห้ากิโล
อ่า
แต่เขาไม่ยอมไป
คือ เขาเขาเขาต้องรื้อเหมือนกัน
นี่สารกลางจังหวัด
ศาลาจังหวัดนะครับก็ก็สร้างกันยังไงไม่รู้นะครับทับบนที่
เขา ก็ มันมีมันไม่มีเขตไม่มีแนวอะนะ
ไม่มีเขตไม่มีแนวนะครับ
ก็นึกอยากจะสร้างก็สร้าง
ส
หลังที่สองแล้วนะหลังหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ส่วนราชการทำเสียเองนะครับแล้วไปโทษประชาชน
แต่ตอนท้ายเขาจะเอาไปฟากนู้น
อ่า
เขาจะไปรวมศูนย์ราชการ
อีกหน่อยก็โดนย้ายเหมือนกันเหรอ
ก็น่าจะไม่มีทางแล้วมั้งไม่มีแล้วเพราะว่า
ไม่
ตอนแรกเขาก็ไปกันนู่นหลายหน่วยงานนะนะ
ครับผม
เช่นพวก สิ่งแวดล้อมพวกสหกรณ์พวก ปศุสัตว์อะไรไปนู่นหมดแล้วเหลือหน่วยงานใหญ่เนี่ย ที่ดินก็ไม่ไปละที่ดินก็ฝากข้ามฝากไป คิดว่าคงไม่ไปละ
ครับผม
ถ้าไปก็จะเป็นผืนใหญ่มากเป็นเป็นพันไร่อ่ะผมดูแล้วนะ
บริเวณพระราชวังสนามจันทร์นะครับ
ครับ
ลักษณะเดียวกับอยุธยานะครับ
น่าจะเป็นวัดหลวงของสมเด็จพระนเรศวรครับวัดเนี่ย จากการเล่าขานกันมาเพราะอยู่ในพระราชวัง
อันนี้เป็นประตูอะไรอาจารย์
อ๋อนี่วัดเฉยๆครับเป็นประตูวัดผมว่าเป็นวัดหลวงนะเนี่ย
นี่เป็นประตูวัดนะครับ
เพราะพระราชวังนั่นก็เป็นที่พักของสมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสสององค์
ครับผม
พักอยู่ในนี้
เดี๋ยวอาจารย์เราเดินทางนี้ก่อน เดินทางนี้ นี่นะครับก็คือบรรยากาศเหมือนที่อยุธยานะครับ
เพราะว่า ท่านก็คงจะเดินมาพอห่างวังไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ
ครับ
จะมีป้อมยามมีอะไรเยอะเลย ป้อมที่เขาเรียกอะไรล่ะ ที่ยามมาเข้าเป็นจุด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 อ่า
ป้อมรักษาความปลอดภัยในอดีตในยุคนั้นนะครับ
ครับคล้ายๆกับ ปัจจุบันนี้เหมือนกัน
ครับ ที่นี่เปิดไม่เสียเข้าเข้าชมนะอาจารย์
ครับไม่ไม่
ไม่นะครับเข้าได้หลายทางนะครับ
ครับแล้วในในนู้นก็จะมี หอประวัติศาสตร์
เดี๋ยวอาจารย์นั่งพักนั่งพักคุยตรงนี้นิดนึงครับ
ครับ
มุมมุมมันโอเคครับนี่ อาจารย์ครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ย พระที่แตกกู่จากที่นี่คนเล่นหากันเยอะขนาดไหนครับ
คือคนพิษณุโลกเก่าเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพระที่ขุดได้มาก่อนอันดับแรกเลย
ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ฟากนี้
ครับ
เลอะเลอะข้ามถนนนี้ก็เป็นหลังศาล
ครับผม
เขาเรียกหลังศาลอันนั้นก็มีพระลีลามีลีลาอัฏฐารสแบบนี้
ครับผม
มีหมด
หลังศาลเนี่ยเคยเคยมีกุพระเหมือนกัน
มี
ครับผม
เป็น พุทธศิลป์เดียวกันกับสุโขทัย
ครับผม
แล้วก็ พระที่ ขุดพบครั้งแรกก็คือใบเสมา
ชินราชใบเสมา
ชินราชใบเสมาวัดกรุวิหารทอง
ครับ
แล้วก็เล่นกันมายาวนานจน สุดท้ายก็มาค้นพบที่วัดใหญ่
ครับ
ขุดพบกันที่วัดใหญ่ แล้วก็ ผู้ที่อยู่กรุงเทพก็มา เช่าหา แต่ คนรุ่นเก่าไม่มีในครอบครอง ในกุวัดใหญ่นะเขาจะมีตรงนี้
ครับผม กุวิหารทองมีมาก่อนวัดใหญ่
ครับ มีมาก่อนแล้วคราวนี้ก็ทางส่วนกลางก็ไล่ต่อกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งยึดว่ากุวิหารทองเนี่ย
อ่า
เป็นใบเสมาที่ เป็นกรุวัดใหญ่
คือคือเปลี่ยนยัดไปกุนู้นเลย
ก็นั่นน่ะดิ
ครับ พุทธลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนกันขนาดไหนครับ
เดี๋ยวก็มันจะมีความหนากว่า น่าจะเล็กกว่าเดี๋ยวมีมีให้ดูครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไป
เดี๋ยวตอนนี้เรามาสถานที่ก่อนนะครับ
ครับแล้วเราจะอธิบายว่าวิหารทองเป็นอย่างไร
ครับ
กุวัดใหญ่มีกี่กุ
ครับ
จะชี้ ตอนนี้รอเครื่องมือสักนิดนึง
ครับผม
ที่เขาหลงกันแล้วเล่นกันเป็นแสนเป็นล้านก็คือกุนี้
อยู่แตกตุกแตกกุตรงนี้นะครับที่เขาหลงเล่นกัน
ตอนนี้ ยังเหลืออีกองค์เดียวเนี่ยผมก็ไม่สามารถไปเอาได้ในครอบครองประมาณสามองค์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะ
ครับผม
แต่ระเบิดหมดละ แตกลานปล่อยให้เขาระเบิดธรรมชาติเราจะได้มีของไว้ดูเมื่อพระหมดอายุจะเป็นอย่างไร
พระหมดอายุทุกองค์ยังมีหมดอายุนะครับ
ครับแตกแตกระเบิดที่หน้าอกเนี่ย
ที่ที่ที่เราว่านะครับว่าพระตอนแรกเราคิดว่าพระเนื้อโลหะทน
<laughs>
แต่จริงๆแล้วที่ทนกว่าคือเนื้อดินเผา
ครับ เพราะอันนี้หมดอายุเขาจะเบิด จะอะไรล่ะแตกลานก่อนแล้วมีอยู่องค์ครับระเบิดเป็นผงคราวหน้าก็มาก็ ออกคลิปคราวหน้าจะมาแยกให้ดูว่ากุวิหารทองมีพิมพ์แบบไหน
ครับ
ครับแล้ว ลานเกือบระเบิดแล้วเป็นยังไงและระเบิดแล้ว มีผงอย่างไรในองค์พระ
ครับ
เก็บไว้หมด
ครับผม
ครับแล้วก็พระนางพญาเนี่ยนี่ก็เจอครับเจอที่บูรณะที่นี่แหละ ที่
เจอกันอย่างลับๆหรือไม่ไม่ลับ
ก็ ธรรมดาฮะคนงานนะเนาะ
อาจารย์ครับที่นี่มีคนมาแอบขุดกรุเยอะไหมครับบริเวณนี้หรือมีอยู่แล้ว
เริ่มแรกนั่นนะมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่า พอมีหน่วยงานราชการเข้ามาเนาะพอหน่วยงานราชการเข้ามาก็อะไร
มาตั้งคนก็ขุด
เขามีเวรยาม
ครับ
เขาไม่ให้เข้าแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการเป็นบ้านพักข้าราชการเมื่อมีบ้านพักข้าราชการใหญ่ๆทั้งนั้นส่วนมากเป็นระดับผอ.
ครับ
เขาก็ไม่ยอมให้ใครเข้าไง
ครับ
นอกจากพวกข้าราชการของเขา ก็ยังมีแอบกันขึ้นไปบนนู่นน่ะ
บน
บนฐานพระปางเออ
พระพระเจดีย์พระปาง
พระเจดีย์เจดีย์สถูป
ต้องใหญ่พอสมควรนะครับดูขนาดฐาน
ครับ พุ่มเข้าบิน
ครับผม
ที่ถามก็คือแตกบนนั้นเป็นพระบูชา
ครับ
และมีนางนางพยาบาเออนางนางพญาบางส่วน
ครับ
นางพญาเป็นพิมพ์ของคล้ายกันกับวัดนางพญา
ครับ นี่นะครับ
มีน้อย
นี่นะครับสถานที่แตกกรุของกรุ
ใบเสมาเลยชินราชใบเสมายุคแรก
เจดีย์ ครับผม
เป็นพระนอกวัดนะไม่ใช่วัดใหญ่ครับ
พระนอกวัดนะครับที่แพงกว่าวัดใหญ่เหรอ
ที่ผม แพงกว่า
ได้รับกว่าความนิยมมากกว่าวัดใหญ่นะครับ
ครับแล้วก็เล่นหากันเป็นสากลที่อยู่ในกรุงเทพ
ครับผม
คือเล่นพิมพ์นี้
ครับ แต่ที่คนที่นี่เขาเรียกว่าพิมพ์วัดกุวัดนี้
วัดวิหารทองจะเรียกวิหารทองเลยถ้าคนพิโลกเห็นปุ๊บอ๋อวิหารทอง คือฝั่งนี้
อ่า
เยื้องกันนิดเดียวฝั่งนั้น <laughs> คือวัดใหญ่
ครับ
เหมือนนางพญาไหมใครนางไหมนางวัดลาดกับนางวัดนาง
เอาแต่ ครับผม ครับ ครับผม
ก็หลงกันมาอย่างนั้นไง
อันนี้ก็หลงกันมาเหมือนกัน
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยึดติดอยู่พิมพ์นี้
ครับผม ก็ยังยึดอยู่ว่าเป็นเป็นที่นี่
ดูง่ายไง
ครับผม
เก่าแน่นอนเห็นไม่ต้องส่องแล้ว
ครับ
คือซื้อง่าย
ครับผม
และราคาก็ดีแต่เราก็มาเปิดวิสัยทัศน์ใหม่เนาะ
ครับ
ว่า ความเป็นจริงแล้ว ที่ผมเขียนในหนังสือหรือไปบรรยายที่ไหนก็ตามคือ ใบเสมามีสองสองที่คือหนึ่งในวัดใหญ่จริงๆกับพระนอกวัด
พระนอกวัดแต่ดังกว่าวัดใหญ่
ครับ ดังกว่าวัดใหญ่
จริงๆมันไม่นอกวัดนะครับคือ คือเขาเขามีวัดของเขาอยู่แล้ว
มีวัดแต่นอกนอกวัดใหญ่ไงพระนอกวัดใหญ่แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไป
นอกวัดใหญ่นะครับ ประประตูชัย
ดู ประตูชัย
ตอนนี้ไม่หลงเหลือประตูชัยแล้วนะครับตรงนี้เป็นพระราชวังสนามจันทร์
ครับ แล้ว
วังจันทร์
ครับแล้วก็พระองค์นั้นผมเห็นจากคุณไตรเทพตั้งแต่ทำอยู่คมชัดลึกกันนะ แล้วองค์อื่นก็ไม่เคยเห็นนะ
นานๆจะได้เผย
ว่ามีชินเงินหรือเปล่า
จะได้เผยโฉมกันสักทีหนึ่งนะครับ
ครับก็ยังมีรูปรูปอยู่
ก็
ผมก๊อปรูปไปอยู่เลยเดี๋ยว
ครับ ประมาณสิ้นปีนะครับหลังโควิดเบาบางนะครับ
ครับ
หอศิลป์
ครับ
หอศิลป์
กลางเดือนกลางเดือนมกราหอศิลป์ชินราชบ้านทอง
ก็ ประมาณ จะเปิดประมาณกลางเดือนมกราปีหกห้านะครับ
กลางเดือนมกรา ครับ
อันนี้เรามาทำแนะนำสถานที่ขุดพบนะครับว่า พระอะไรนะพระชินราชใบเสมา
พระนางพญา
พระกูที่ขุดนี่เขาเรียกขุดกูอะไรนะ
อันนี้ วิหารทอง
พระนางพญากรุวิหารทองแตกกรุ
ก็มี
แตกกรุที่นี่ด้วย
ครับแต่มีน้อยมาก
ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ